การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรตระหนัก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวพัฒน์แก้มนิรัตน์ทางโรงเรียนบ้านฉลองได้จัดการศึกษารูปแบบใดบ้าง เราไปพบกับครูเอกชัยทาปันค่ะ
สวัสดีครับครูเอกชัยครับ โรงเรียนบ้านฉลองได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา และมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม คุณครูสุวพัฒน์ครับ โรงเรียนบ้านฉลองใช้รูปแบบการจัดการสอนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โรงเรียนบ้านฉลองได้ใช้หลักๆ อยู่ 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ on hand และ on demand แต่ยังมีบางรายวิชาได้สอดแทรกรูปแบบของออนไลน์เข้าไปค่ะ อยากให้ครูเอกชัยค่ะ แนะนำโมเดลของการจัดรูปแบบการศึกษาได้ไหมคะ
ครับผมโมเดลในการจัดการศึกษาช่วง Covid ของเราใช้ Covid โมเดลครับ ตัว C ย่อมาจาก cooperation คือความร่วมมือของผู้ปกครองและครูนะครับ ตัว O ย่อมาจากการจัดการเรียนการสอนคือ on hand on demand แล้วก็มีออนไลน์บ้างบางรายวิชานะ ตัว V คือ vision ยังคงวิสัยทัศน์ของโรงเรียนไว้ ตัว I คือ immunity ภูมิคุ้มกันของนักเรียน ตัว D ครับ diversity ก็คือความหลากหลายของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ Covid ทีนี้อยากทราบว่าการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านฉลองใช้เครื่องมือใดบ้างในการจัดการเรียนการสอนครับผม
ค่ะ ก็ใช้หลากหลายเครื่องมือนะคะ แต่หลักๆ การทำใบงานแล้วก็แบบทดสอบเราจะใช้ WordWall และ Live Worksheet ค่ะ ส่วน Canva จะใช้ออกแบบความรู้นะคะ ตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster แล้วก็เผยแพร่ช่องทาง YouTube ค่ะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างวิดีโอที่ได้ตัดจาก KineMaster นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแปรในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูแปรมาสอนในเรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทยค่ะสำหรับมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 มาตรา แต่วันนี้เรามาทำความรู้จักกัน 2 มาตรา
และนี่คือตัวอย่างวิดีโอในการจัดการเรียนการสอนเราดูตัวอย่างวิดีโอกันไปแล้วนะครับ ทีนี้โรงเรียนบ้านฉลองนำวิดีโอเหล่านี้ไปยังไงต่อครับ
ก็ได้มีการอัพขึ้น Google Sites นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Google Sites ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีบทเรียนของแต่ละวันนะคะ แปะไว้บนหน้าไซต์ แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆ สามารถตรวจสอบการส่งงานได้ผ่านทางหน้า Google Sites ค่ะ
สะดวกมาก ๆ เลยนะครับผมขออนุญาตชมผลงานของนักเรียนได้ไหมครับ
ใช่
ว่าคุณครูได้มอบหมายงานอย่างไรบ้างให้กับนักเรียน
ได้ค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ครูเป็นครูสอนภาษาไทยนะคะ ก็จะมีชิ้นงานที่ได้มอบหมายให้นักเรียนไปถ่ายรูปกับแม่กอกาและแม่กง ซึ่งถือว่าเด็กๆทำได้ดีนะคะ ถ่ายรูปสิ่งของให้พิมพ์ชื่อสิ่งของนั้นๆค่ะ
ไม่เพียงแค่วิชาภาษาไทยใช่ไหมครับ ยังมีรายวิชาอื่นๆ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์ก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปสืบค้นสิ่งต่างๆ รอบตัวเหมือนกันนะครับ ในที่นี้เป็นตัวอย่างของกิจกรรมฉันเหมือนใครเอ่ยครับผมเป็นการสืบทอดทางพันธุกรรม อย่างเช่นตาหูจมูกปาก นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่านักเรียนได้มาจากใคร โดยการถ่ายรูปร่วมกับผู้ปกครองส่งมาให้ครู แล้วหลังจากนั้นครับการวัดและประเมินผลครับผมโรงเรียนบ้านฉลองใช้การวัดและประเมินผลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการวัดและประเมินผลนะคะ ก็จะใช้ออกข้อสอบโดยการ ใช้โปรแกรม WordWall และก็ Live Worksheet นะคะ WordWall จะใช้ในส่วนของป.ต้น เนื่องจากว่านักเรียนสามารถทำได้ง่าย แล้วก็ไม่เกิดความเครียดมากเกินไปสำหรับชั้นป.ปลายก็จะใช้ Google Form ค่ะแต่จะมีคณิตศาสตร์นะคะที่ใช้ WordWall เพราะว่ามันสามารถออกแบบโจทย์ได้ แล้วก็มีให้เลือกคำตอบนะคะครูปอม
คุณครูก็จะได้รับคะแนนตอบกลับมาในทันทีนักเรียนก็ได้ทราบคะแนนด้วยนะครับนอกจาก
ใช่
WordWall แล้วเนี่ยมีแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นๆอีกไหมครับที่คุณครูใช้
ก็อย่างที่บอกนะคะมี Live Worksheet ค่ะ ในนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่ได้ให้เด็กทำใบงานออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Live Worksheet เด็กก็จะได้คะแนนหลังจากทำเสร็จแล้วก็feedback คะแนนกลับมาที่คุณครูค่ะ
หลังจากนั้นได้ยินว่าโรงเรียนบ้านฉลองมีการ PLC ด้วยอยากทราบถึงขั้นตอนนี้คุณครูสุภัทรช่วยเล่าให้หน่อยครับ
ค่ะสำหรับการ PLC นะคะก็จะแบ่งเป็นช่วงชั้นอนุบาลแล้วก็ชั้นประถมอนุบาลก็จะแลกเปลี่ยนกันทุกวันศุกร์เช่นเดียวกับประถมแต่ประถมจะแบ่งเป็นปต้นและก็ปปลายทุกวันศุกร์เราจะมาแลกเปลี่ยนปัญหาซึ่งกันและกันและขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะนำเสนอเข้าสู่หัวหน้ากลุ่มงานเพื่อที่จะทราบปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขสืบต่อไปค่ะครูปอม
เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับถึงปัญหาแล้วก็สิ่งที่นักเรียนชอบที่ประสบความสำเร็จนะครับยังมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มดิจิทัลได้โรงเรียนบ้านฉลองมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
สำหรับนักเรียนกลุ่มนี้นะคะเราก็ได้วางแผนไว้แล้วว่าให้ครูประจำชั้นแล้วก็ครูประจำวิชาส่งตารางเรียนวันเวลานัดแนะให้นักเรียนค่ะ
ให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้ของเรามีไม่มากนะครับผมห้องละไม่กี่คนได้เข้ามาเรียนกับครูประจำวิชาจริงๆนะครับและทั้งหมดนี้คือการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านฉลองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid -19 นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ